นะครับให้สมาคมผู้ค้าเจริญรุ่งเรืองให้ผู้ค้าพ่อคู่แม่คู่นี่มีสุขภาพที่แข็งแรงแนวอยากได้ที่สุดกับมองนี่ละนะครับแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยสาธุผู้ใดสิมาต่อยอดมาต่อยอดตอนนี้เด้อ มาอีกมาอีกมาอีกครับผมมาอีกครับ ครับคุณหมอมาอีกแล้ว 1,000
ของป้านี่ไปออก
ครับสาธุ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  คนซื้อวางไหนครับ
สุนารัตน์เนาะ
สุนารัตน์ครับสาธุ
ท่านที่สองเลยค่ะอาจารย์ค่ะ ท่านแรกขอออก
ครับสาธุ สาธุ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 
อย่าเฒ่าอย่าแก่ง่ายนะครับคล้องความสวยไปจนโดนเด้อ
โอ้62ล่ะค่ะ
ครับ62ก็สร้างเสาโค้งงามปานเนี่ย
สิว่าได้อีกพันที่สามอยู่
บ่น่าเชื่อว่า62
เอาอีกรถเอี้ย
ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่ทางสมาคมหมอลำ จังหวัดกาฬสินธุ์นำโดย วีรพงษ์วงศิลป์ และก็ หมอลำพิสมัยเพชรลมโชยพร้อมทั้งคณะทุกท่านนะไม่อาจกล่าวนามได้ทุกท่านก็สิ่งที่ปรารถนาตั้งไว้อย่างที่ โยมวีรพงษ์ได้กล่าวแล้ว ความมุ่งมั่นปรารถนาอันใดที่ตั้งไว้ดีแล้วขอความมุ่งมั่นปรารถนาอันนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จให้เต็มรอบเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญขึ้น15 ค่ำอันปราศจากเมฆหมอกนั่นเทอญ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
ครับกรรมการอยู่ไสนอครับกรรมการวัดเท่า ครับครับครับ ข่อยลุกบ่ได้เด้อบัดนี้จับเอาข่อยเด้อ ปวดขาเลยข่อยเข้าข่อยเนี่ย
เอาถ่ายรูปรวมกันอีกครั้งหนึ่ง
น้องน้องเมนเมนเมนมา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 
เก้าอี้มาให้ท่านนายก